เอาโอ้โหได้หลายเหรียญใช่ไหมแต่ละคนเนี่ยนี่เหรียญ โอ้โหนี่เหรียญแท้เหรียญจริงเหรียญ นี่เป็นเหรียญทอง โอ้
เหรียญชิงแชมป์โลกค่ะ ชิงแชมป์โลกแห่งประเทศไทย ตุ๊กตามาสคอต ราชบุรีเกมค่ะ ที่มาเก๊าเนาะแต่ว่าเราก็รู้สึกยินดีแล้วก็ภาคภูมิใจยิ่งค่ะเพราะว่าอย่างน้อยๆโรงเรียนเราก็เป็นโรงเรียน เป็นทีมเดียวที่สังกัดสพปสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตเจ็ดนะคะแล้วเราไปแข่งกับเด็กซึ่งเป็น เยาวชนอายุไม่เกินสิบแปดปีแต่เด็กของเราอายุประมาณสิบเยอะสุดก็สิบสี่ปีค่ะไม่ไม่ถึงสิบห้าปีเต็มนะคะเราก็ได้ไปแข่งก็ได้เหรียญมาทุกสนามและที่ภาคภูมิใจก็คือเมื่อปลายปีที่แล้วช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการแข่งขันชิงแชมป์โลกนะคะซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพทางโรงเรียนบ้านดอนเขว้านักกีฬาของเราก็ได้ร่วมลงเป็นทีมชาตินะคะหก หกใบแล้วก็ได้รับเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงในกีฬาชิงแชมป์โลกนะคะชนะประเทศจีนชนะยูเครนในในรอบสุดท้ายรอบชิงชนะเลิศนะคะแล้วก็จากนั้นมาในเราก็ได้เป็นตัวแทนจังหวัดนครราชสีมาเป็นตัวแทนของภาคอีสานเข้าแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติถึงสองปีซ้อนเราเพิ่งทำชมรมมาได้สองปีนะคะปีหกห้าและหกหก หกห้านั้นเป็นกีฬานครสวรรค์เกมเราก็ได้เหรียญกลับมาให้จังหวัดนครราชสีมาและปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นราชราชบุรีเกมนะคะอันนี้ก็เป็นชุดกีฬาของจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็ตุ๊กตามาสคอตของราชบุรีเกมนะคะเราไปแข่งเราก็ได้ทั้งเหรียญทองเหรียญได้มาหนึ่งเหรียญทองสองเหรียญเงินนะคะของเยาวชนแห่งชาติที่ผ่านมากวาดมาทั้งสามระยะที่เราเป็นตัวแทนไปเลยนะคะแล้วก็ล่าสุดสนามที่หนึ่งของปีหกเจ็ด ชิงถ้วยพระราชทานนะคะเราก็ได้มาสามเหรียญทองเลยนะคะก็ภาคภูมิใจค่ะก็ อยากจะทำให้กิจกรรมนี้ให้อยู่ได้ตลอดไป แต่สำคัญก็คือเรื่องของงบประมาณปัจจัยนะคะ ซึ่งทาง เอ่อเราจะต้องหาผู้สนับสนุนในการนำนักเรียนไป กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่เราเพียงต้องการอยากจะ ให้เด็กใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ให้เด็กมีระเบียบวินัยนะคะ ในตัวเองมีความรับผิดชอบ มีความอดทน แต่ผลที่ได้มันเกินคาดนะคะทำให้เด็กของเราทั้งเป็นเด็กดีแล้วก็ประสบความสำเร็จ นะคะ ก็อยากจะให้มีผู้หลักผู้ใหญ่มีผู้ใจบุญมาช่วยสนับสนุนนะคะ มาช่วยดูแลกิจกรรมดีๆของเรานะคะ ปัจจัยหลักๆนะคะ ในเรื่องของที่คิดว่าประสบความสำเร็จก็คือเกิดจาก เราเป็นโรงเรียนเล็ก เราไม่พร้อมปัจจัยในความไม่พร้อมนี่แหละ ช่วยหล่อหลอมให้ลูกๆของเรามีใจสู้ แล้วก็ทุกคนเราหลอมใจเป็นหนึ่งนะคะ เป็นใบพายใบเดียวกัน เราต้องการเพียงแค่จะทำชื่อเสียงให้กับตัวเราเอง ให้คนได้รู้จัก แล้วก็ยื่นมือมาช่วยเหลือมาช่วยอุปถัมภ์ทีมนะคะ นี่เป็นปัจจัยหลักทำให้ลูกของเรามีใจฮึดสู้ แล้วก็มาจนถึงวันนี้ซึ่ง เกินคาดหมายนะคะ แต่เราก็ยังอยากจะมีกิจกรรมนี้ตลอดไป อยากจะให้มีความยั่งยืนนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับอยากจะให้มีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาช่วยเหลือนะคะค่ะ
ติดทีมชาติเหรอ
ชิงแชมป์โลกที่ผ่านมาเขาเป็น
เนี่ยสนุกตรงพายเรือตรงที่ได้แข่งกับเพื่อนๆเวลาลงทั้งหญิงทั้งชายเวลาซ้อมพร้อมกัน
ฝึกซ้อมหนักไหมครับ
หนักค่ะ
แล้วมันทำให้เรารู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้ออะไรไหม
มีค่ะแบบรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อบางทีก็อยากออกบ้างค่ะ
แล้วปัจจัยที่ทำให้เราชนะการแข่งขันเนี่ยคือเรื่องอะไรลูก
เรื่องของการที่ สามัคคีกันค่ะแล้วก็ทาง โรงเรียนเขา อยากให้ สามัคคีกันแบบพี่น้องก็เลยช่วยกันค่ะ
ไปแข่งทีมชาติมาเป็นรู้สึกเป็นยังไง
รู้สึกภูมิใจค่ะ
เราชื่ออะไรนะ
สุภนิดาคิดเห็นค่ะ
สุภนิดาคิดเห็นอายุ
สิบสี่ปีนี้ค่ะ
อยู่ม
อยู่มสอง
ม
ภูมิใจค่ะ
แรกๆนะครับจัดทำขึ้นเนี่ยก็ไม่ได้มีความคาดหวังอะไรหรอกเพราะว่าเด็กของเราเนี่ย หนึ่งอายุยังน้อยอายุเขาน้อยมากน้อยน้อยน้อยกว่าที่เราไปแข่งกับเขาเขาอายุค่อนข้างจะเป็นพวกม สี่ ม ห้า ม หกก็ไม่ได้มีความคาดหวังอะไรมาก ความคาดหวังแรกๆก็แค่ ให้เด็กได้ออกไปสู่กิจกรรมที่ ที่ไม่ไม่เคยเห็นไม่ไม่เคยรู้ว่ามันมีกิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นนะครับเกิดขึ้นคาดครับเกินคาดไม่คิดว่ามันจะจะเร็วรวดเร็วแล้วก็ ความสำเร็จจะมาเร็วเร็วเกินเร็วเกินคาดนะครับเร็วเกินก็ด้วยความจากที่เด็กเขามีความตั้งใจ นะครับเด็กเขามีความตั้งใจฝึกซ้อมมีความอดทน นะครับเพราะว่าในการซ้อมแต่ละครั้งเนี่ยแต่ละวัน แต่ละอาทิตย์เนี่ยเป็นการฝึกซ้อมที่ค่อนข้างจะหนักถ้าไม่มีระบบไม่มีระเบียบไม่มีวินัยความสำเร็จก็คงจะไม่ได้เกิดขึ้นมาจนถึงวันนี้นะครับ